โอ้คุณแม่วิไล อันนี้ต้มเห็ดอะไรนี่
เห็ดถอบ
เห็ดถอบต้มอะไร
ต้มเค็ม
เห็ดถอบต้มเค็ม นี่แหละคือแบบที่ต้องการอยากกินอย่างเงี้ยอยากกินอย่างเงี้ยแหละ
กินกับน้ำพริก
หอมนะ กินกับน้ำพริก เมื่อวานเนี่ยที่ไปเจอเห็ดถอบมา ก็เลยเอาให้คุณแม่วิไลนะครับ ก็ให้คุณแม่วิไลทำให้กินนะ ผ่านให้ดู
เจอเขาขายข้างทาง
ใช่เขาเอามาจากอะไรนะฮอดเลยฮอด
ฮอด
มาจากฮอดเลยเป็นของฮอดเนี่ยคือของดีใช่ไหม
มันมีหลายที่ฮอดฮอดแม่
ฮอดฝาง
ก็มีฝาง
แม่แตงฝางมีเยอะมีเยอะแต่ของอร่อยจริงๆต้องอยู่ที่ฮอดกับฝางใช่ไหมฮอดกับฝางนี่จะอร่อยที่สุดเลย
แม่แตง
แม่แตงอะไรอย่างนี้ด้วย มันก็อร่อยหมดนั่นแหละ
อร่อย
ขอให้เป็นเห็ดถอบก็พออร่อยอ่ะ ก่อนอื่นเลย ลืมเข้ารายการเลย ลืมเข้า